สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกนัดปิดฤดูกาลนะครับบุรีรัมย์ในที่ ช้างอารีนาต้อนรับการเดินทางหนองบัวพิชยะวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณว่าสมภพอินบำรุงและผมธงศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ เกมเริ่ม ตัวเก้าสิบนาที บุรีรัมย์ต้องการชนะทุกอย่างก็จะอยู่ในมือนะครับ เริ่มมา วอลบิโซลี่เจอคิมินยอกชะลอไว้ ยามาตั้งตรงกลางแล้วครับ ซัดไกลกับพากร <laughs> ทักทายใส่เอเทลิต เคลียร์เลยครับ เคลียร์ออกมา บอลลงพื้นได้ได้ลุ้นของทางฝั่งบิโซลี่ ไปชนกันเองครับของทางหนองบัวอาก็มาสามคนสุภชัยออกมามาที่คริสปิมหาเด็ดซ้ายแล้วปั่น มันตรงตัวของปรินครับคริสปิมโอ้โหไม่คุมพอผู้เล่นของทางฝั่งหนองบัวชนเองนะครับที่นอนเจ็บอยู่เนี่ย พิธิวัฒน์ พรรษาประคองอยู่ ไม่ให้เอามาที่ธีรทรช่องพิธิวัฒน์พรรษา ไม่เลือกได้ซ้ายมีช่องมีช่องแล้วก็โน่หนึ่งศูนย์ของพิธิวัฒน์มาแล้วครับโอ้โห
นาทีที่ยี่สิบหกครับโอ้โห ปลดล็อกได้ครับด้วยลูกยิงสุดสวยเลยนะครับ ซ้ายของพิธิวัฒน์ทำงานครับ เด็ดแบบนี้จากแถวสองของพิธิวัฒน์มากนักนะครับ แต่มาได้ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันครับ คือฝั่งหนองบัวพิชยะนี่ก็ป้องกันลึกในกรอบนะครับพิชยะจับได้ ขยับแตะสองทีไม่มีใครเข้าก็เลย โอ้โห วางเท้านี่เหมือน ฐานปล่อยจรวดเลยครับบอลพุ่งแหวกอากาศ สายผ่านมือของปรินเข้าไป
เป็นประตูที่รอคอยนะครับ
อืม
ก็เลย เป็นจังหวะทองของทางพี่วัดตรงนี้ไม่ล้ำอาคริสปิมคริสปิมบรรจงมาต้องกับประตูที่สอง ว่าเราจะนี่สกัดทิ้งได้ก่อนครับก่อนที่จะไปถึงเสาสองได้เราจะนี่ขวางแล้วออกมาขวางบอลไว้ก็เลยไม่ฟาวตรงนี้มาใหม่ธีรทรซ้ายในช่องให้ไปที่สุภชัยโยกมาหาขวาไม่มีช่องให้ธีรทรยกยกไปติดบล็อกผู้สินไม่ว่าแถวสองยิงตรงนี้ตู้โอ้ไม่ได้ยังแค่หนึ่งศูนย์โอ้โห
ผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นลูกได้ทีมพีกรนี่อยู่ใกล้ๆอยู่แล้วครับ ใกล้เหตุการณ์มาก ตัดสินใจยังไม่เป่านั่นแหละครับ แม้ว่าจะเห็นบอลกระกระดอนโดนแขนแล้วแต่ว่าเขาซิสตามมาเล่นอีก
ที่ลอนจินี่เปิดโด่งมา ติดคิมินยอกแล้วเก็บได้ของทางธนวุฒิรอลิงโบมาให้ให้ลิงโบลิงโบเปิดมาถึงมาเข้าท่าเบอร์ติดเซฟครับโอ้โหโอ้แขนเดียวของทางอิตาลีตัวนี้ถือว่า ทำได้หนึบเลยครับ
ฮาเบอร์ได้โอกาสยิงหยดจ่อเลย จังหวะให้จังหวะสองมาก็ไม่ล้ำด้วยนะครับ
รีเฟกไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช่ครับ
ของทาง เอสลิตนี่
คือเป็นปฏิกิริยาในการยกแขนขึ้น
หน้ากันใหม่ลิงโบ ลิงโบเปิดเปิดมาเสาแรกมาครับเปลี่ยนทางโอ้โหหนาไปหน่อยครับว้าแต่ลงธงล้ำหน้าขึ้นธงล้ำหน้าขึ้นด้วย
ซ้ายเนี่ยมันก็เลยเด้งหนีไป
พิธีวัฒน์เกมบอลสองบุรีรัมย์เก็บบอลได้แต่ธงขึ้นว่า เป็นจบครึ่งแรกเลยครับ
อืม
ท่าน อจิรธรเล่นอ่าครับดูจังหวะรอมาคริสปิมบิโซลี่มีโอกาสที่จะได้เอียงโล่งๆของบิโซลี่ละครับติดเซฟแล้วซ้ำของทุกผู้ชายให้กับคริสปิมมาให้บิโซลี่ที่นี้ก็ สองศูนย์ ต้องซ้ำเที่ยวที่สองแล้วครับ
โอ้โหแค่สองนาทีครับในครึ่งหลังนะครับ บุรีรัมย์นำห่างเป็นสองลูกแล้วครับ จังหวะลอยสูงขึ้นมาเหมือนกันครับแนวรับหนองบัวแล้วคริสปิมครับกระชากขึ้นมา รอจังหวะให้อนุกูลนี่หลุดออกจากตำแหน่งแล้วไหลให้บิโซลี่นะครับ จบจังหวะแรกนี่ ติดเซฟของปรินครับเหยียดขาไปเซฟได้สวยเลยนะครับแต่เก็บตกโดยสุภชัยครับแล้วตอกส้นมาให้คริสปิมที่ ไม่รีบร้อนซะด้วยนะครับรอจังหวะครับแล้วบิโซลี่ครับ tap in ด้วยซ้ายย้อนทางปรินเข้าไป สม่ำเสมอจริงๆนะครับฟอร์มการทำประตูของกองหน้าบราซิลวัยยี่สิบเจ็ดคนนี้
เลือกโคมไปเสาสองลูกนี้โอ้โหตุงระคายเลยครับของพรรษา
โอ้โห
สามศูนย์ครับ
อ่า นี่ทำท่าจะเหมือนกันเจอกันที่บ้านหนองบัวเลยนะครับพอครึ่งหลังมานี่บุรีรัมย์ที่ครึ่งแรกนำลูกเดียวแล้วยังอึดอัดอยู่นี่ โอ้โหมาครึ่งหลังนี่รัวเลยครับ โอ้โหดูการเทคครับ ปรินนี่ตัดสินใจถอยออกแล้วไม่ถึงบอลครับ อ่าแล้วโหม่งย้อนเลยนะครับจากมุมที่ไม่ได้กว้างมากแต่ว่าแม่นยำครับ เซนเตอร์แบ็กวัยสามสิบสี่ครับ
ฮารินนี่เห็นไม่เขินที่จะฟาวเลยนะครับตัดเกมไว้ก่อนเพื่อที่จะตัดไฟต้นลมนะครับ
อืม
ไม่ให้ฝั่งหนองบัวมาได้แล้วก็ตรงนี้คริสปีมาครับดูว่าจะเลือกเองหรือว่าเลือกเลือกเพื่อนเลือกพิซซี่เพื่อจะเพิ่มจุดที่สองเกมนี้โอ้โหสี่ศูนย์ครับว่าอย่างนี้ก็ปั้นเอาดาวสโบให้ชัวร์ไปเลยนะครับ
ครับเราลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับในเกมนี้ครับกิเยเมบิโซลี่รีโว่ไทยลีกฤดูกาลนี้ครับสำหรับบิโซลี่
ลอนเจนี่นะครับที่เสียบอลกลางทาง
แล้วคว้าไม่ทันนะคริสปิมพาทะยานหนีมาแล้วเป็นคริสปิมอีกแล้วที่เป็นคน แอสซิสต์นะครับ ทั้งสองประตูของบิโซลี่ที่ยิงได้นี่ ได้รับบอลจาก เพื่อนร่วมชาติ แล้วดูความเด็ดขาดครับยิงซ้ายไปลูกนึงคราวนี้ขวา
มาตรงนี้แล้วคริสปิมเอาละครับ ห้าศูนย์ เลยครับโอ้โหคริสปิม
โอ้ยิงเองบ้างครับคราวนี้หลังจากแอสซิสต์มาสองแล้วนะครับ โอ้โห ครึ่งหลังนี่ยี่สิบนาทียิงสี่ลูกเลยครับบุรีรัมย์วางของรัตนากรมา ออกตัวหลังลายแบบเหลือๆนะครับ โอ้แล้วขวาไปไม่อยู่แล้วดูครับโอ้โหเทคนิคของคริสปิม นี่ต้องรีบปล่อยแล้วครับรอนตินี่ไม่อย่างนั้นนี่เสี่ยงใบแดงเลย
เลือกไปทางเสาสอง <laughs> ลูกนี้แล้วเอเทลิกเลยเอาชัวร์ครับบอล ที่เสาคริสปิม ทะลุช่องอ้าวหลุดอย่างนี้ของโบอาเคียโล่ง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 ก็หกศูนย์เลยครับโอ้โห
ใช้เวลาไม่นานเลยครับ มาตินโบเคีย ปล่อยให้คริสปิมมีโอกาสเล่นกับบอลแบบนี้ก็ เรียบร้อยครับ คลึงมาแล้วเลือกแทงแล้วโบอาเคียนี่สอดออกตัวในจังหวะที่พอดิบพอดีนะครับไม่ล้ำครับ timing ในการให้กับมาสี่ประตูครับวันนี้ครึ่งโหลอีกแล้ว
พอทางขวาหากดูอาทิตย์อาทิตย์เปิดเปิดมาหาทางโบอาเคียโอ้โหก็แฮตทริกโบอาเคีย เจ็ดศูนย์ครับ
โอ้โห อันนี้ลงมาเล่นไม่ถึงสิบนาทีนะครับแต่ว่ามีลุ้นแฮตทริกแล้ว เลือกจ่ายได้เลยนะครับคริสปิมครับ แล้วออกบอลไป ด้านไกลนี่ เปิดวางได้พอดีพอดีครับอาทิตย์เบิก น้ำหนักมาถึงโบเคียซึ่ง
แล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์ก็ เก็บสามแต้มคว้าแชมป์แบบสบายๆแล้วครับ
โอ้โหก็ คว้าแชมป์สมัยที่สิบไปจนได้
มาแล้วครับ เป็นทางการนะครับว่าปีนี้ ไทยลีกจบโดยสมบูรณ์และแชมป์เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ